ไทยลีก 4 เป็นการพบกันระหว่างงาช้างดำมหาการน่าน FC พบกับดาบหักพิฆาตอุตรดิตถ์ FC และหมายเลข 30 ครบ
1 2 3 test 1 2 3 FC เปิดเกมมาที ยังได้อยู่แล้วยิงได้เดียวชิคาว่า ก็จะทำการแข่งขัน วันนี้นัดสุดท้ายของเลขหนึ่งจังหวะนี้ได้ยิงไกล ตัวได้บอลวางมาที่เดียวชิคาว่าชิคาว่าวางยาวไปที่เจ้าบิ๊ก หมายเลข7หลอกเข้าขวาแล้วยิงนี้ไม่ ต้นนะครับ น่าน FC ยังได้บอลอยู่ครับเท่เท่ผ่านมาแล้วแม่ลูกนี้ตัวนึงหมายเลข10เดเนียลเยบัว อาโทคาเลต มาดูจังหวะนี้ครับอุตรดิตถ์ได้เปิดบอลแล้วมงนี้โอ้โห อุตรดิตถ์ได้ทางซ้ายเปิดเข้ามาไม่ผ่านตัวเล่เลยครับ หามาในแดนออกทางซ้ายเท่ เท่แล้วเปิดทันทีมาหน้าประตูไม่ ผ่าน บอลมองแล้ววางด้วยซ้ายมาที่ศิวนันท์เอาอนุชานะครับเป็นอนุชาชัยวงศ์ อนุชาวางด้วยเท่ขึ้นนี้ขึ้นมงแล้วกระดักคืนได้ครับพี่นิพนธ์พันพร้อม ออกพอดีศิวนันท์ ได้บอล ออกมาที่ กิติพงศ์ออกมาขวาแล้ว อนุชาชัยวงศ์ ยังได้บอล อาบู ยิงไกลนะนี้ครับ มองทันที ยาบัว ยิงนี่มันค่อนข้างไกลนะครับบอลเลยไปถึงกิจ มาที่อาบัวยังเบียดไม่ได้แล้วเก็บบอลตรงนี้อาบัวเข้าซ้ายแล้ว เปิดไปทางเสาไกล มันเลยไปนะครับเก็บบอลได้ทัน เท่ๆมองแล้ววางมาที่เสาไกลครับ บอลเลยมาผู้รักษาประตูไม่รับมาอยู่ธีรยุทธ์ จังหวะนี้ นิพนธ์มองมาที่อนุชาแล้วขึ้นโมงนี่โอ้โห อีกพจน์โมงมองแล้ว ยิงเร็วทันทีครับ ธนาธรไม่ผ่าน อุตรดิตถ์ยังได้บอลอยู่ครับเท่เท่ทางซ้ายออกมาที่อนุชาแล้วเขาฮอตลูกนี้เสาแรกโอ้โหน้ำมีผลเบิ้ลทันที ศิวนันท์ คืนมาที่ นี่กิติพงษ์เบาไปครับตรงนี้ธนาธรเปิด บอลเลยมาถึงศิวนันท์
เวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก2 นาที
แล้วกิติพงษ์แหมจังหวะยิงไม่ติดผู้เล่นดูติดอีก แล้วผู้ตัดสินสไลด์เวลาหลังครับ
หมดเวลาการ นะครับเดี๋ยวจะมีผ้าพันคอสโมสรและเสื้อ
ไฮดวิด นายสียังขยันนะครับชนรงค์ขอิน ศิวนันท์ ชนรงค์ หักขวาแล้วอนุชานี่โอ้โห เมาแล้ว เก็บตัดบอลไม่ได้ไม่ผ่าน ดูทำฟาวล์ นิพนธ์วางมาทางซ้ายนะครับ แล้วพาว่าเข้าไปนะอนุชาเข้าหัวตรงนี้บนเสาแล้วสามเข้าไปนะครับศิวนันท์ชัยปัญญาสิทธิ์ จังหวะนี้ครับเจ้าบิ๊กหมายเลข7ครับ ศิวนันท์ชัยปัญญาสิทธิ์เลยครับ ขึ้น ยิง ลูกนี้เป็นประตูขึ้นนำกับน่าน FC ไปแล้ว1-0 จังหวะเข้าซ้ำดาบ2นะครับ เท่ธนาธร ชิคาวะ ออกไปที่ตัวเล่เบิ้ลเร็ววันนี้ครับมาที่เท่ทางซ้ายเท่ถึงบอลแล้ว เปิดเข้าไปที่อนุชาเข้าฮอตตรงนี้แหม ศิวนันท์ให้ใกล้ไปแต่ว่าตามมาเล่นเองนะครับ ยังได้บอลอยู่ศิวนันท์อนุชา ชิคาวะเข้าซ้ายแล้วกดตรงนี้ ยังได้บอลอยู่ครับนิพนธ์ สวยครับลูกนี้เท่ หลอกยิงเสาแรกโอ้โห เท่วางบอลเลยไปถึงศิวนันท์ ไม่ถึงนะครับ เอกพจน์ทุ่มเร็วทันที ที่เยบัว มีกรกฎประกบอยู่แล้วครับ เยบัวหักวันได้กลางสนามแล้วเยบัวยิง ไม่ผ่านกิจพินโยเจ็บแล้วครับอุตรดิตถ์เปิดเตะมุมนี้ เลยมาเสาไกลโมงย้อนเข้าไปแล้วชนคานแล้วนี้เรียบร้อยครับซ้ำจังหวะดาบสอง สำหรับอุตรดิตถ์ FC หมายเลข24นะครับ
ของ
เมธีวุฒิศรีแล
24
กับตันทีมครับอุตรดิตถ์ FC จังหวะที่เตะบุ๋มนะครับแล้วก็ ผลมาที่วรวุฒิธนาวุฒิออกไปที่ศิวนันท์ นิพนธ์ นาวุธยังได้อยู่ศรีวนันท์เก็บบอลได้ ศรีวนันท์ออกทางขวาแล้วผู้ช่วยตัดสินยกธงล้ำหน้าไปก่อน นะครับ น่าน FC ครับเปิดบอลมาแล้วก็ไปโทษ ไม่พานุตดิต คุณอุตรดิตถ์ช่วยกันมงออกไปก่อนยังได้ที่นิพนธ์ บอลเริ่มถึงนิพนธ์นิพนธ์มงย้อนไปที่แล้วขึ้นมงได้เรียบร้อยครับ เป็นใครครับลงไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับโอ้โห สัมผัสบอลแรกของเขา อนุรักษ์ยืนหาน นะครับ อนุรักษ์ยืนหาน สัมผัสบอลครั้งแรกของเขาเป็นประตูขึ้นนำให้กับน่าน FC แล้วก็โขกสะบัดซ้ายเต็มหัวนะครับเสียบมุมอย่างสวยงาม ทำให้น่าน FC ขึ้นนำเป็น2-1อีกครั้ง แล้วไม่ทันแล้วครับผู้ตัดสินศิวะ ชลยุทธจากเงินเป่านกหวีดหมดเวลา
เกมวันนี้มันมากครับสนุกมากครับช่วงท้ายเกมอะพี่ เราไม่ยิงประตูชัยได้ดีใจมากครับได้3 แต้มสำหรับแฟนบอลน่านนะครับ ขอแฟนบอลที่ยังไม่เคยเข้ามาชมเราเข้ามาชมน่าน FC ที่สนามนะครับสนุกบรรยากาศมันดีครับมาเชียร์เยอะๆนะครับ
ดีใจครับที่วันนี้ทำได้ครับ ก็ขอบคุณ supporter ทุกท่านนะครับ รู้สึกว่าจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และผมเชื่อว่าคุณคือแรงผลักดันที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในวันหน้าต่อไปครับ